Bloody Heart EP 3 ด้วยความที่อีแทมีแผนที่วางไว้มานานเลยบอกยูจองไปว่า เพื่อทำตามแผนนั้นข้าต้องการเพียงหญิงนางนั้น คนอื่นไม่สำคัญกับข้า ยูจองได้ยินก็สงสัย ถ้าไม่สนใจกันแล้วมาเป็นห่วงมานัดกันเพื่อ ท่านต้องมีเหตุผลสิที่ทำเช่นนี้ แต่อีแทก็ทนเจ็บปวด ฝืนพูดบอกให้ยูจองไปมีชีวิตที่ดีๆเถอะ ยูจองกลับไปเจออาจารย์ก็บ่นให้ฟัง ท่านบัณฑิตมีคนมั่นหมายด้วยแล้ว อาจารย์รู้อยู่แล้วใช่ไหมถึงกันไม่ให้ไปพบท่านบัณฑิตอีก อาจารย์ที่เห็นยูจองเศร้าก็ไม่ตอบอะไร บอกแค่ให้กลับไปพักผ่อนได้แล้ว ตัดภาพไปที่ขันทีจอง ที่เห็นฝ่าบาทบอกให้สืบดูหน่อยว่ายูจองเป็นไงมั่งหลังจากเกิดเรื่อง ขันทีจองก็แนะนำได้ดีมาก ห่วงขนาดนี้รับนางมาเป็นสนมเถอะฝ่าบาท ฝ่าบาทอีแทเห็นว่ายูจองเคยซวยเพราะตัวเองในอดีต ที่อยากให้นางมาเป็นพระชายา เลยไม่อยากทำผิดซ้ำสอง ขันทีจองที่เห็นฝ่าบาทอีแทไม่ตัดสินใจจะเอาไงแน่ เลยแนะนำว่า ให้ตนไปบอกนางไหมว่าฝ่าบาทจะไม่ไปพบ ในวันขึ้น15ค่ำอีก อีแทที่เศร้าอยู่ก็สตันเล็กน้อยแหมไอ้ขันทีนี่ช่างกล้าแนะ เสนาบดีพักไปพบหนุ่มตระกูลคิม เพื่อถามให้รู้แน่ชัดว่าหนุ่มตระกูลคิมรู้จักสถานะของฝ่าบาทไหม แต่พอแน่ใจว่าไม่รู้สถานะของฝ่าบาท เลยถามถึงแม่หญิงที่หนุ่มตระกูลคิม ต้องการลักพาตัวว่าเป็นใคร ทางพระพันปีสั่งให้ติดป้ายประกาศทั่วเมือง ห้ามสมรส แล้วคัดเลือกพระมเหสีให้เร็วที่สุด ให้เจ้าเมืองส่งประวัติสาวโสดแล้วเรียกตัวเข้าวัง ก็คือทำไปงั้นๆไม่ให้คนสงสัย จริงๆแล้วมีพระมเหสีที่เลือกไว้แล้ว ด้านเสนาบดีพักก็ส่งคนคอยตามสืบยูจอง ยูจองที่นั่งเศร้า ในใจอยากเอาขี้ไปสาดใส่ แต่อีกใจก็รู้สึกได้ว่า ความรู้สึกที่บัณฑิตอีแทมีให้ตนนั้นคือเรื่องจริง เสนาบดีพักที่ล้วงข้อมูลจากหนุ่มตระกูลคิมแล้ว ก็สั่งคนไปจับตัวชาวบ้านในหมู่บ้านป่าไผ่มาทรมานเพื่อหาข้อมูล ด้วยความสงสัยที่ว่าทำไมอิมจินซาอาจารย์ของยูจองกับยูจอง ถึงมาทำการค้าทั้งที่ดูก็เป็นผู้รักมากดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบ เลยสั่งลูกน้องไปสืบต่อว่า ต้นตระกูลของทั้งคู่เป็นใครกันแน่ เสนาบดีกลาโหม เมื่อเห็นลูกสาวยืนกรานจะร่วมคัดเลือกพระมเหสีให้ได้ ด้วยความเป็นห่วงกลัวลูกและตระกูลจะเดือดร้อน เลยเล่าเรื่องในวังที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนให้ฟัง ตามที่ตนได้รับรู้มา โดยบอกยอนฮีว่าคนนอกคิดว่าบัณฑิตยูฮักซู พ่อของพระชายาองค์ก่อนปลงพระชนพระมเหสีอินยอง ยูฮักซูหวังจะปลงพระชนกษัตริย์องค์ก่อน และพยายามทำให้องค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์แต่ถูกจับได้เลยปลงพระชนพระมเหสี เพราะกลัวนางไปบอกคนอื่น แต่จริงๆไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เสนาบดีพักเลยรีบหาแพ้รับบาป ส่วนคนได้ประโยชน์สุดคือฝ่าบาทองค์ปัจจุบันที่รอดชีวิตมาได้ จนขึ้นครองราชย์ ก็เพราะเสนาบดีพักและฝ่าบาทองค์ก่อน ปล่อยเรื่องพระมเหสี ถูกลอบปลงพระชนไป วังหลวงที่เจ้าอยากเข้าไปน่ะก็เป็นแบบนี้แหละ แม้แต่ราชวงศ์ก็ต้องใช้การตายของแม่และเมียตัวเองเอาตัวรอด แต่ที่พูดไปไม่เป็นผล ยอนฮียังอยากเข้าวังอยู่ดี ฝ่าบาทอีแทคุยกับขันทีจอง เมื่อเห็นว่าเสนาบดีกลาโหม ปิดปากทหารมาทุกนาย ไม่ให้แพร่งพรายเรื่องของฝ่าบาทไปพบกับยอนฮีลูกสาวของตน ก็พอจะแน่ใจได้อยู่ว่าเสนาบดีคนนี้สร้างกลุ่มคนของตัวเองขึ้นมาได้ เลยยิ่งอยากได้มาอยู่ข้างตน เพราะไม่เหมือนขุนนางคนอื่นที่ถูกเสนาบดีพักล้างสมองไปหมดแล้ว ด้านเสนาบดีพักเรียกหัวหน้าทหารม้าไปถาม เรื่องฝ่าบาทแอบออกนอกวัง เสนาบดีกลาโหมเห็นเข้าก็ควันออกหู เพราะทหารม้านั้นเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาตน แต่โดนเสนาบดีพักเรียกไปได้ง่ายๆ ก่อนเสนาบดีพักจะเดินไปก็เอ่ยปากชวนเสนาบดีกลาโหม ไปจิบเหล้ากันสักยก ขณะจิบเหล้ากันอยู่เสนาบดีพักก็พอจะระแคะระคายเสนาบดีกลาโหม เลยเปรยๆว่าตนรู้สึกกังวลที่มีบางเศษเสี้ยวของฝ่าบาทที่ตนไม่รู้อยู่ แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวก็อาจเสริมอำนาจให้แกร่งได้ พร้อมกับมองหน้าเสนาบดีกลาโหม เสนาบดีกลาโหมก็สงสัยว่าเสนาบดีพักกำลังมุ่งเป้าไปที่ใคร แต่เสนาบดีพักบอกว่าไว้สืบต่ออีกหน่อยจะบอก และต่อด้วยคำพูดที่ว่าหากตระกูลตนมีโอรสให้ฝ่าบาทได้คงเบาใจได้เยอะ เสนาบดีกลาโหมได้ยินดังนั้นก็เริ่มระแวงหน่อยๆ สรุปรู้หรือไม่รู้กันแน่ที่ฝ่าบาทคิดจะเลือกยอนฮีลูกสาวของตนไปเป็นพระมเหสี ตัดภาพไปที่ยูจอง ขันทีจองนั้นมาบอกว่าบัณฑิตไม่สามารถมาเจอนางได้แล้ว ทุกคืนวันขึ้น15ค่ำแต่ยูจองนั้นฝากไปบอกว่าให้เขามาบอกเองเถอะ ขันทีจองเลยอดไม่ได้ที่จะตอบว่าจะให้เขามาพูดเองไม่กี่คำ รู้ไหมมันอันตรายขนาดไหน ยูจองสงสัยว่ามีเรื่องอะไรปิดบังไว้กันแน่ เลยขอให้ขันทีจองบอก แต่ขันทีจองทำได้แค่เงียบไว้ ขณะเดียวกันก็มีชายมาพบยูจอง ทางฝ่าบาทอีแทก็สงสัยทำไมเสนาบดีพักถึงให้ตนปลอมตัวออกนอกวังตอนกลางวัน ขันทีฮอเลยบอกเพื่อไปเรียนรู้ชีวิตที่แตกต่างของราษฎร ฝ่าบาทไม่ค่อยไว้ใจเลยให้ทหารม้าไปด้วย แต่หัวหน้าทหารม้าที่ไปกับฝ่าบาทก็ถูกแซะว่าเจอหน้าบ่อยคงไม่เอาเรื่องข้าเจอลูกสาวเสนาบดีกลาโหมไปฟ้องใครหรอกนะ ทางด้านชายที่มาพบยูจองทำทีว่ามาเรื่องการค้า แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นแผนของเสนาบดีพักที่กะจะจับผิดยูจองกับฝ่าบาท ขณะเดินเดินอยู่ยูจองก็ปะกันกับบัณฑิตอีแท ฝ่าบาทก็ยืนนิ่งกลัวยูจองจะทักตนเพราะมีคนคอยแอบสืบอยู่ หัวหน้าทหารม้าถามฝ่าบาทรู้จักไหม ฝ่าบาทรีบบอกไม่รู้จัก ยูจองก็ฉลาดพอที่จะไม่ทัก เพราะคิดบัณฑิตอาจมีอันตรายเลยแค่เหลือบมอง แล้วเดินผ่านไปทักทหารม้าข้างหลังแทน พร้อมก็บอกว่าตัวเองทักคนผิด ฝ่าบาทอีแท้ที่เดินอยู่ก็มีคนขายผลไม้มายื่นแอปเปิลให้ลองชิมดู แล้วก็มีเรื่องกันนิดหน่อย ทหารม้านั้นผลักคนขายล้ม ฝ่าบาทเลยสั่งให้ไปช่วยเก็บข้าวของที่ตกกระจัดกระจาย และใช้จังหวะนี้อ่านจดหมายที่แนบอยู่ใต้แอปเปิลพร้อมกับรีบไปที่ร้านผ้าไหม เพราะยูจองเป็นคนส่งจดหมายให้ ยูจองถามบัณฑิตอีแทที่แต่งตัวแปลกๆ และไปไหนมาไหนกับคนที่ดูอันตรายว่ามีเรื่องอะไรกันแน่เผื่อจะช่วยได้ แต่อีแทแข็งใจบอกช่วยไม่ได้หรอก แล้วดึงมือยูจองออกไม่ให้มายุ่งเรื่องตนอีก อีแทพูดไปพร้อมกับน้ำตาคลอ ที่ที่ข้าอยู่เจ้าอยู่ไม่ได้หรอก ทหารม้าที่เข้ามาตามหาฝ่าบาทพร้อมดาบ อีแทเห็นก็รีบกอดยูจองแล้วบังไว้ แล้วสั่งให้ทหารม้าออกไป ก่อนแยกกันบัณฑิตได้สัญญากับยูจองว่าจะอธิบายให้ฟังคราวหน้า แต่ทั้งคู่นั้นไม่รู้เลยว่า มีสายสืบของเสนาบดีพักคอยจับตาดูตลอด แล้วคาบข่าวไปบอกเสนาบดีพักแบบหมดเปลือก ก่อนกลับวังหัวหน้าทหารม้าก็ถามฝ่าบาทว่า หญิงคนนั้นเป็นใครจะได้จำหน้านางไว้เวลาเจอคราวหน้า ฝ่าบาทก็แอบมีแผนบางอย่างเลยบอกไปว่าเป็นลูกสาวเสนาบดีกลาโหม ตัดภาพมาที่ฝ่าบาทอีแท ถามเรื่องรายชื่อสตรีหน้าใหม่ที่จะเข้าร่วมคัดเลือกมเหสี จากขันทีจอง แต่ยังไม่พบว่ามีชื่อของลูกสาวเสนาบดีกลาโหม ก็แอบหวั่นๆกลัวแผนที่วางไว้ล่มไม่เป็นท่า เลยรีบไปที่กองทหารม้า พร้อมกับความเกลี้ยกล่อมที่หัวหน้าทหารม้าเป็นสายให้เสนาบดีพัก แต่ทำไมคราวนี้เรื่องไม่ถึงหูเสนาบดีพัก หรือเพราะครั้งนี้คนที่ตนไปเจอ แล้วตนนั้นได้อ้างว่าเป็นลูกสาวเสนาบดีกลาโหม เลยไม่มีทหารม้ากล้าพูด ฝ่าบาทเลยสั่งให้ทหารม้ารีบคาบข่าวไปบอกเสนาบดีพักซะ ทางเสนาบดีพักคุยกับพระพันปี ฝ่าบาทนั้นตกหลุมรักหญิงคนหนึ่งมากขนาดไม่ยอมเผยตัว พระพันปีเห็นว่าจะเป็นอุปสรรคกับการคัดเลือกพระมเหสี แต่เสนาบดีพักเห็นว่าไม่เป็นอุปสรรค เพราะฝ่าบาทพยายามกันนางออกห่างจากเรื่องนี้อยู่ เสนาบดีกลาโหมรีบไปหาหัวหน้าทหารม้าที่โดนทรมานอยู่ เพราะเสนาบดีพักสอบปากคำว่าทำไมปล่อยให้ฝ่าบาทที่แอบออกวังไปได้รับบาดเจ็บ ฝ่าบาทไปพบใครกันแน่ แล้วพานไปว่าเสนาบดีกลาโหมไกลๆที่ดูแลลูกน้องไม่ดี เสนาบดีกลาโหมตอบกลับด้วยความโมโหจะสั่งสอนลูกน้องเอง แต่ก็เหมือนโดนหยามทั้งที่ตัวเองคุมทหารม้าอยู่ แต่เสนาบดีกลาโหมผู้ทรงอำนาจ บอกจะไล่ทหารม้านายนี้ออกเอง พร้อมกับเดินมาพูดใกล้ๆเสนาบดีกลาโหมว่า รู้เป็นในๆแล้วว่าฝ่าบาทไปพบใคร นำซังได้คุยกับเสนาบดีพัก บอกข่าวว่าสำนักผู้ตรวจการจะสอบสวนท่าน เพราะลงโทษทหารม้าเองโดยพลการ เสนาบดีพักดูไม่ตื่นเต้นอะไรและบอกให้ลูกชายไปเจอหน้าแม่บ้าง เพราะนางบ่นคิดถึง วันส่งรายชื่อสตรีวันสุดท้าย ขันทีจองไปตรวจดูรายชื่อใหม่ ก็ไม่เห็นมีชื่อสักที ด้านเสนาบดีกลาโหม เข้าเฝ้าฝ่าบาท เรื่องที่ฝ่าบาทต้องการเลือกลูกสาวของตนเป็นพระมเหสี เลยบอกให้ฝ่าบาทเลิกความคิดนี้ ฝ่าบาทบอกว่าตนมีวิธี แต่เสนาบดีกลาโหมไม่เชื่อ เพราะเห็นว่าเสนาบดีพักและพระพันปีที่ร่วมมือกัน มีอำนาจมากขนาดที่สามสำนักนั้น ก็สู้อำนาจของทั้งคู่ไม่ได้ ฝ่าบาทที่ยืนยันว่าจะสู้เอง เสนาบดีกลาโหมก็ไม่เชื่อ และบอกให้ฝ่าบาทพิสูจน์ให้เห็นซะ ฝ่าบาทได้ยินดังนั้น เลยบอกแผนการทั้งหมดของตัวเอง ที่ไปพบลูกสาวเสนาบดีกลาโหมในตอนแรก ต่อมาก็นัดเจอกันอีก และตั้งใจให้เสนาบดีกลาโหมจับได้ รวมถึงแผนให้เสนาบดีพักปลดหัวหน้าทหารม้า แล้วคนที่ทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ในตอนนี้ก็คือข้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุด แล้วบอกให้เสนาบดีกลาโหม เชื่อมั่นว่าตนสามารถต่อกรเสนาบดีพักได้ เสนาบดีกลาโหมได้ยินดังนั้นก็ยอมก้มหัวให้ฝ่าบาท และน้อมรับคำสั่งฝ่าบาทแต่เพียงผู้เดียว ตัดภาพไปที่เสนาบดีกลาโหม ที่รู้เรื่องเสนาบดีพักร่วมมือกับอาจารย์มยองกวาฮัก ที่จะบิดเบือนบางอย่าง เลยบอกให้ล้มเลิกไม่งั้นจะเปิดโปง เสนาบดีพักมองว่าเสนาบดีกลาโหม โง่เขลาที่จะเปิดโปงตน แต่เสนาบดีกลาโหมทำอะไรไม่ได้ เพราะเสนาบดีพักเริ่มศึกก่อน ส่วนตนก็ถูกต้อนจนมุม เพราะแผนที่ฝ่าบาทวางไว้ทั้งหมด ด้านเสนาบดีพักไปพบฝ่าบาท เพราะเห็นว่าฝ่าบาททำตัวเหมือนโจรต้มตุ๋น ทั้งที่มีหญิงที่หมายปองไว้แล้ว ก็ควรบอกให้ชัดเจน จะได้จัดงานอภิเษกเพื่อเสริมอำนาจให้ ฝ่าบาทได้ยินก็ง้างคันธนูเล็งไปทางเสนาบดีพัก ขู่แบบเฉียดๆไปโดนหมูป่า แล้วตอบกลับ การเมืองที่พวกท่านเล่นมาก็ต้มตุ๋นเหมือนกัน เสนาบดีพักตอบกลับว่า เรื่องต้มตุ๋นให้ขุนนางทำแทนเถอะ กษัตริย์อย่ามายุ่งดีกว่า ฝ่าบาทเห็นว่าเสนาบดีพักไม่ยอมลดละ เลยบอกแผนคัดเลือกพระมเหสีที่ท่านวางไว้ ยังไงก็ไม่สำเร็จ อำนาจที่ท่านวางไว้ ไม่มีทางตกไปถึงลูกหลานตระกูลท่านแน่ ตอนข้ามยูจองและอาจารย์จะไปส่งของ แต่ก็ดูแปลกๆ เพราะทางนั้นยังไม่เห็นของเลยก็จ่ายเงินแล้ว แถมยังให้ไปแค่2 คน ด้านตรงกึมที่เห็นลูกพี่ก็ทัก แต่ยูจองนั้นไม่ได้ยิน เลยรีบวิ่งตามไป แต่ไม่ทันซะแล้ว ลุงที่วิ่งนำไปก่อนก็ถูกจับ ด้านตรงกึมนั้นก็รีบหลบด้วยความกลัว ยูจองกับอาจารย์ที่รู้ว่า บ้านที่ต้องมาส่งของเป็นบ้านเสนาบดีพัก แต่ก็ยังเดินเข้าไป แล้วก็ต้องตกใจเพราะเห็นลูกน้องที่ตนให้คอยสืบข่าวให้ โดนมัดไว้ตัวก็เต็มไปด้วยรอยถูกซ้อม ยูจองกับอาจารย์รีบวิ่งไปหาลูกน้อง แล้วก็ติดกับเสนาบดีพักที่วางไว้ กับข้อหาที่ว่าลักเล็กขโมยน้อย อาจารย์ก็สงสัยเสนาบดีพักคงยังไม่รู้เรื่องว่ายูจองเป็นใครหรอกนะ ยูจองคิดว่าถ้ารู้คงไม่ใส่ความว่าลักเล็กขโมยน้อยแน่ เสนาบดีพักสั่งให้คนฆ่าอาจารย์ของยูจอง ที่ต่อปากต่อคำกับตน ยูจองที่ต้องการช่วยอาจารย์และคิดว่าเสนาบดีพักมีเรื่องจะสั่งให้ทำแน่ ถึงได้ลงมาเจอคนที่โดนใส่ความ เพียงข้อหาลักเล็กขโมยน้อยแบบตน เลยบอกให้เสนาบดีพักสั่งมาจะให้ทำอะไร ด้านขันทีจองนำประวัติสตรีที่ส่งมาจากเสนาบดีพักไปให้ฝ่าบาท ฝ่าบาทเห็นว่าตนเคยพูดไปแล้ว เสนาบดีพักก็ยังจะหูทวนลม ส่งมาให้อีก ด้านเสนาบดีพักที่เห็นฝ่าบาทพูดแบบนั้น ก็เลยตั้งใจวางแผนใช้ยูจองมาสวมรอยในฐานะหลานสาวตัวเอง ในชื่อพักอาอก ฝ่าบาทที่อ่านประวัติอาอกแล้วก็โยนทิ้ง เพราะยังไงก็จะเป็นที่ชังของตน และไม่ว่าเสนาบดีพัคจะส่งใครมา ก็ไม่มีทางเป็นไปตามที่หวัง ส่วนทางยูจองนั้นก็ถูกเสนาบดีพัคสั่งให้เข้าร่วมคัดเลือกพระมเหสี และต้องขึ้นเป็นพระมเหสีของแผ่นดินด้วย EP นี้ก็จบแล้ว แล้วมารอดูเกมการฟาดฟันของทั้งคู่กันได้ใน EP ต่อไป หรือจะไปรับชมสดๆกันได้ทาง KBS ทุกคืนวันจันทร์อังคารนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย